อะซอยให้หยังแม่
แต่เนี่ยจ้ะ
นะเอาไปหยังสตางค์
นับไปเลย
มีว่ะสตางค์อ่ะ
อืม
หืม เจ้ามาต้องมีตังค์เนาะแม่เนาะ
อืม ไปอีกไปละ
ฮะ
ร้อยไปร้อยไป
มีกี่ร้อย ตังอย่างน้อยไปติ๊กๆอ่ะ
นี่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 
ก็ก็เตี้ยเฮือจะนักอ่ะไป
ซื้อกินเหรอ
กินในอย่างน้ำเหลือ
นี่ไว้ร้อยไปเนี่ย
ก็จะเตี้ยปันเฮือจะนักเต็มกระเป๋า เอาเฮือคนอื่นไปแก้
มา
ใครจ้างเอาตังแม่ไปพ่อง
ไปจักคนอ่ะ
ใครเอาตังแม่ไปพ่องก็จะ
บอกไปนะ
จับสตางค์เหรอ แม่
อืม
จับเงินเหรอ จับตังค์เหรอ จับว่าไม่จับ
จบกัน
ฮะ จับสตางค์เหรอ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด
ตังซ่อนบ่อยเนาะแม่เนาะ
ร้อยละ
อย่างแม่ต้องเอาตังซ่อนด้วยอ่ะ แม่
อืม
อย่างแม่ชอบเอาตังซ่อน ไหน โอ้เรียนก็ไม่แท้
อืม
ไปกองว่า โอ้
เออ
แบงมีในห้างก็มีเหมาะ
ร้อยเก้า
เมี่ยมกะ อย่างจกมันติดๆโอ้
เป็นอ๋อ
เปิ้นเอาฮื้ออย่างคนอ่ อยนะกะเอาหื้อบ้านเลย <laughs> เอ้ยตื่นเช้ามานับเงินกันนะ <laughs> หน้าสดไปเนี่ย นอนเพิ่งตื่นกันนะ <laughs> ตื่นมาทบทวนความจำแม่กันนะแม่เนาะแม่ ทบทวนความจำแม่มั้งอ่ะแม่อืมสอนละนับสตางค์ก่อนแจ้งบัดแจ้ง <laughs> กดติดตามนะ subscribe <laughs> subscribe กดติ้งหนองนิ่งหนอง <laughs>